ทุกคนวิตามินซีตัวนี้นะคะกำลังเป็นกระแสนิยมมากๆในตอนนี้เพิ่งไปเจอมาสดๆร้อนๆเลยในราคา 49 บาทเท่านั้นแม่ หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าเป็นของปลอมหรือเปล่าแม่จ๋าใจเย็นก่อนนี่ตอนแรกก็คิดเหมือนกันเลยว่าเป็นของปลอมแน่นอนแต่ที่ไหนได้ลูกค้าจ๋าเขาอยู่ในช่วงโปรโมทแบรนด์ร้านอื่นๆน่ะยังขาย325 บาทอยู่นะแต่ตอนนี้ทางแบรนด์ค่ะเขาจัดโปรวิตามินให้1บัญชีนะคะจะซื้อได้เพียงแค่3กระปุกเท่านั้นไม่เชื่อแม่รอดูนี่ นะคะจริงๆลูกค้าจ๋าถ้ากดเพิ่มไป4กระปุกปุ๊บอะมันจะเปลี่ยนเป็นราคาเต็มทันทีเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะลูกค้าใครที่แบบว่าอยากได้วิตามินซีคุ้มๆนะคะแนะนำเลยตัวนี้เหลือเพียงแค่49 บาทสามารถตรวจเช็คเลขอย.เช็คผลิตภัณฑ์เช็คชื่อแบรนด์ก่อนได้ทั้งหมดเลยนะคะวิตามินซีตัวนี้นะคะ1กระปุกจะมีทั้งหมด30แคปซูลคุ้มมากใครสนใจจิ้มไปที่ตะกร้าตอนนี้ได้เลยแม่ค้าปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าพลาดโปรดีๆราคาดีๆนะคะเป็นวิตามินซีนะคะผิวขาวกระจ่างใสผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอีกด้วยใครจะกดรีบจิ้มไปที่ตะกร้าตอนนี้ได้เลยนะคะอย่าเสียสิทธิ์กันนะคะ